สวัสดีค่ะไร่จอมแสงพันไม้หลากหลายพันธุ์นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูทรงผลของฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะ ฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือเนี่ยทรงผลมันจะกลมแป้นแบบนี้นะคะ ลูกขนาดนี้นี่คือเด็ดเฉาะกินได้เลยนะคะเพื่อนๆไส้ในของมันก็จะเป็นสีชมพูสีถึงสีแดงเลยนะคะ เพื่อนๆมีเม็ดน้อย บางลูกก็คือแทบไม่มีเม็ดเลยนะคะ เพื่อนๆลูกรสชาติเนี่ยก็คือจะอมเปรี้ยวอมหวาน เนื้อฟูกรอบ เพื่อนๆคะฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือเนี่ยก็คือน้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ4 ขีด ค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ต้นตอของต้นพันธุ์ของไร่จอมแสงเรานี่ก็คือ เราปลูกโดยใช้ต้นตอของฝรั่งขี้นกนะคะเพื่อนๆซึ่งทำให้ทนทานต่อโรคแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือนี่ก็คือถ้าเราปลูกลงดินแล้วค่ะอายุได้ประมาณสัก8 เดือนนี่ก็คือออกผลให้เราได้แล้วนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่นะคะก็คือว่า ที่ไร่ของเราเนี่ยก็คือเราจะเอายอด เราไม่ได้ปลูกบำรุงเอาลูกนะคะเพื่อนๆทีนี้ถ้าเพื่อนๆเอาไปปลูกรับรองค่ะดกกว่าที่ไร่ของเราแน่นอนค่ะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์นะคะ ที่ไร่จอมแสงของเราเนี่ยก็คือมีฝรั่งจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งใส้แดงหงเป่าสือ แดงอโยธยา เพื่อนๆคะรับรองเลยค่ะก็คือรสชาติแบบนี้ก็คือที่ทางตลาดเนี่ยก็คือยังต้องการมากเลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำเชิงการค้าได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวจะผ่าให้เพื่อนๆดูเลยลูกเนี้ยได้ละนี่ค่ะเตรียมมีดมาพร้อม เนี่ยค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวแม่ค้าจะเฉาะให้ดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆคะค่ะตะกล้องซูมมาเลยค่ะ นี่นะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ขนาดเฉาะออกมานะคะไส้ข้างในจะเป็นสีแดงเลย เดี๋ยวผ่าเลยค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวแม่ค้าผ่าให้ดูเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆที่บอกกับเพื่อนๆว่าไส้ข้างในของมันก็คือแบบมีเม็ดน้อย บางลูกก็คือไม่มีเลยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยว อันนี้ให้ตากล้องชิมเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆรสชาติ หอมค่ะ ที่หลายๆคนบอกว่ามันหอม มีกลิ่นหอมด้วย กรอบ อมเปรี้ยวอมหวานเนื้อฟูมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ทักแชทมาหาแม่ค้าได้นะคะ ที่ไร่จอมแสงเรามีต้นพันธุ์จำหน่ายค่ะ เบอร์โทรก็เช่นเดิมนะคะ 092-254-4206 พี่ตรีไร่จอมแสง วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ